สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบอีกแล้วนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับวันนี้นะครับ ผมพามาเช็ค คอยล์หัวเทียนนะครับสำหรับรถเบนซินนะ สำหรับดีเซลก็ตอนนี้ก็ สามารถเช็คได้นะครับถ้าเป็นดีเซลก็ common rail ก็เช็คเป็นหัวฉีดนะ อันนี้เป็นคอยล์หัวเทียนนะครับเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นี้วันนี้ผมยกตัวอย่างเอาเป็นโตโยต้า คันนี้เป็น อัลติสนะฮะรุ่นท้องตลาดนะ อันนี้คือคอยล์หัวเทียนถ้าเรา โดยทั่วไปจะมีฝาครอบตรงนี้นะครับผมให้ทำการแกะออกนะครับมีน็อตเบอร์ 10 แล้วก็มี ไขควง มีเป็นสกรูปากแฉกนะครับขันออกนะครับ คุณก็จะเจอแบบนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมยังไงถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมรีรันให้ดูอีกทีนึงนะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ชักหัวหนึ่ง อันนี้เขย่านะ ตัวนี้ไม่เสีย ตัวที่สอง อันนี้ชักแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอันนี้ คาดว่าน่าจะเสีย เดี๋ยวดูชักออกแล้วยังเหมือนเดิม เดี๋ยวลองชักตัวที่สาม ที่สามเขย่าแล้วเห็นไหม ตัวนี้ใช้ได้ แต่เขย่าใหญ่เลยตัวนี้ชักออกแล้วยังเขย่าเหมือนเดิมนี่ดับเลย ผลสรุปว่าตัวนี้หัวที่สองเสีย
วิธีก็คือสตาร์ทเครื่องนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ชักออก
อันนี้เขย่านะ
นี่แบบนี้นะครับ
ตัวนี้ไม่เสีย
ถ้าชักออกแล้วเป็นแบบนี้นะคือไม่เสียนะครับ
ตัวที่สอง
แต่นี่นะครับชักออกนะครับหัวต่อมา สูบต่อมานะครับ ชักแบบนี้
อันนี้ชักแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้
เอาแบบนี้เรียกว่าเสียนะครับ
ว่าน่าจะเสีย
ชักออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
แล้วยังเหมือนเดิม
ต่อมา ชักอีกตอนนี้เหมือนกับทำงานแค่3สูบนะครับรถ4สูบนะฮะ นิดหนึ่งตรงนี้ ร้อนนะครับ <laughs> สำหรับท่านที่ไม่ชำนาญใช้ถุงมือนะ นี่ชักออกปุ๊บ นี่เขย่าอย่างนี้เข้าไปอีกนะครับเท่ากับทำงานเหลือแค่2สูบนะครับ
ใช้ได้
แสดงว่าคอยเราไม่เสียนะครับชักออกแล้วหยุดการทำงานนะครับ
เขย่าใหญ่เลยอันนี้ชักออกแล้วยังเขย่าเหมือนเดิมอันนี้ดับเลย
อันนี้ชักปุ๊บ ไปเลยนะครับอันนี้
ผลสรุปว่าตัวนี้หัวที่สองเสีย
เห็นไหมครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปอีก ก็ไม่มีผลอะไร
ชักหัวหนึ่ง
ดูใหม่ วิธีการเช็คนะครับ
เขย่านะ
<laughs> งงไหมครับไม่เร็วไปนะฮะ คือผมสรุปให้เลยคือถ้าชักหัวไหนออกมาแล้วรถเรายังเหมือนเดิมนะครับ อาการรถที่คอยเสียนะครับ ก็คือรถจะเดินเบาสั่นฮือๆนะครับ
ชัก
แล้วเร่งแล้วไม่มีกำลังอัดนะครับ
อันนี้
มาเช็คตรงนี้นะครับ
คาดว่านะ
ง่ายๆเลยนะครับ คือดึงสายหัวเทียนออกนะครับ
ก็เขย่า
แล้ว เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ายัง
คนที่สาม
ฮือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ คอยเราเสียนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่คอยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นที่หัวฉีดนะครับ เช็คเหมือนกันนะครับ ก็ไปดึงปลั๊กหัวฉีดออกนะครับ
ที่สามเขย่าเห็นไหม
เดี๋ยววันไหน
ใช้ได้
รถคันไหนหัวฉีดเสียผมจะเอามาทำให้เป็นตัวอย่างอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เขย่าใหญ่เลยอันนี้ชักออกแล้วยังเขย่าเหมือนเดิมอันนี้ดับเลย
วันนี้ <laughs> วิธีเช็คนี่เบื้องต้นนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ
สองเสีย
ไม่ต้องถอดเอาไป ใช้เครื่องใช้อะไรนะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นของช่างจะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเดินนิ่งแบบนี้นะครับ ครบทุกสูบนะครับ อันนี้เรื่องยี่ห้อนะครับ ไม่ขอกล่าวถึงนะครับ อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของท่านนะครับ หรือ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีแนะนำก็มาลงความคิดเห็นกันได้นะครับในณตรงนี้นะครับ ผม ถือว่าเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเช็คยังไงนะครับ อันนี้คือ เรื่องราคาสินค้าเรื่องเกรดยี่ห้อนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ผู้บริโภคนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับของแท้นะครับ หรือ ของ OEM โรงงานนะครับรถแท้ศูนย์ยังไงย่อมดีกว่านะครับ เรื่องของคุณภาพและความการันตีนะครับแต่ก็ ในเมื่องบประมาณของเรานะครับ น้อยลงนะครับ เราก็ ต้องหาวิธีนะครับทำยังไงก็ได้ครับ ผมเป็นช่างนะครับ ซึ่งในยุคนี้นะครับ ก็ ลูกค้า มักจะมาในงบที่จำกัดนะครับ ผมก็ต้องแก้ไข ให้ลูกค้านะครับเป็น ใช้งานได้ก่อนนะครับ ซึ่งจะเจอเรื่องระยะเราระยะสั้นอะไรเงี้ยครับ ก็ ไปว่ากันอีกทีนะครับ ให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อนนะครับ ไปทำมาหากินได้นะครับ ก็วันนี้ ถือว่า ผมนำคลิปพวกนี้นะครับ มาฝากพี่น้องทุกคนแล้วกันสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ผม มาทำคลิปให้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้อะไรนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ใน ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้กันนะครับหรือใครสงสัยอะไร inbox มาถามผมนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำนะครับ อาจจะไม่ถูกหลักตาม กฎของ ทฤษฎีบททั้งหลายแหล่นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็ยังไงเป็นวิธีที่ ผมนั้นทดลองนะครับ หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ ช่องของผมไว้นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ